มาต่อกันที่ช่วงที่สองในช่วงนี้นะคะเราไปดูกันที่กองทัพบกเขาได้มีการจัดโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอันดามันอันเนื่องมาจากพระราชดำริได้มีการให้ผู้สื่อข่าวนะคะเป็นสื่อกลางในการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนรู้จักรับผิดชอบและช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางทะเลมากขึ้นค่ะ กองทัพบกได้จัดทำโครงการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติทางทะเลอันดามันอันเนื่องมาจากพระราชดำริโดยได้ร่วมมือกับการรถไฟแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานครกองบัญชาการทหารสูงสุด ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยโดยกองทัพบกจะทำยุทโธปกรณ์ที่ปลดประจำการแล้วคือรถถัง ที หกสิบเก้า มาใช้เป็นอุปกรณ์จัดทำแนวปะการังเทียมขณะนี้รถถัง ที หกสิบเก้า ปรนนิบัติบำรุงอยู่ที่โรงงานซ่อมซากรถยนต์ทหารจังหวัดนครราชสีมาเพื่อให้มีสภาพที่เหมาะสมไม่เกิดมลพิษหรือผลกระทบต่อสภาพแวดล้อมทางทะเลหลังจากนั้นจะขนย้ายรถถัง ที หกสิบเก้า จำนวน ยี่สิบห้า ถัง มาที่ท่ารถของท่าเรือคลองเตยเพื่อทำพิธีส่งมอบให้กับกรมประมงซึ่งเป็นหน่วยงานรับผิดชอบกิจกรรมภาพรวมในครั้งนี้โดยกรมประมงจะนำไปผสมกับตู้รถไฟของการรถไฟแห่งประเทศไทยรถขยะของกรุงเทพมหานครและยุทโธปกรณ์บางส่วนของกองบัญชาการกองทัพไทยเพื่อนำลงเรือบัสเคลื่อนที่จากท่าเรือคลองเตยไปที่ทะเลนราธิวาสที่ตำบลกะรุวอเหนือพื้นที่ทำแนวปะการังซึ่งห่างจากชายฝั่งประมาณ เก้า กิโลเมตรมีความลึกประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมตร ยุทโธปกรณ์ทั้งหมดจะนำไปปล่อยและจัดวางในพื้นที่ทางทะเลในวันที่ ห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยที่ผ่านมากองทัพบกได้พาผู้สื่อข่าวไปชมโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริส่วนใหญ่ก็จะอยู่บนบก ครั้งนี้จะมีความคิดที่จะพาผู้สื่อข่าวไปดูโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่อยู่ใต้น้ำจึงต้องมีการเตรียมความพร้อมของผู้สื่อข่าวโดยมีการจัดให้มีการฝึกอบรมในเรื่องของการดำน้ำทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติเพื่อให้ผู้สื่อข่าวได้มีความคุ้นเคยและรู้จักกับเครื่องมือที่ต้องใช้ในการดำน้ำจึงจัดให้มีการฝึกอบรมผู้สื่อข่าวส่วนกลางของสถานีช่องต่างๆหลายสาขามีจำนวนทั้งสิ้น ยี่สิบห้า คน จัดฝึกอบรมระหว่างวันที่ สิบสาม ถึง สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ภาคที่ตั้งที่กรมการทหารช่าง โดยมีพันเอกสุชาติจันทรวงศ์เป็นวิทยากรการอบรม และในวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า กรกฎาคมเป็นภาคทะเล คือที่หมู่เกาะสแมสารจังหวัดสัตหีบ เมื่อจบหลักสูตรจะลงดำน้ำในพื้นที่จริงที่ตำบลกะลุวอเหนือ จังหวัดนราธิวาสกันอีกครั้งหนึ่ง โดยหลังจากที่มีการวางรถถังในทะเลเรียบร้อยแล้ว ก็จะปล่อยให้น้ำหายขุ่นหนึ่งสัปดาห์ แล้วก็จะพานักข่าว ลงพื้นที่จริงในสัปดาห์ต่อไป โดยที่จะมีการเลือกวันในการลงพื้นที่ คือวันใดวันหนึ่งในระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งจะต้องดูความเหมาะสมของสภาพอากาศอีกครั้งก่อนที่จะลงพื้นที่กันจริง
ดำน้ำกิน ใช่แล้ว
จบแล้ววะ